ถ้าติดโควิด ติดโอไมครอนนะคะ มีอาหารทั้งหมด ห้า อย่างที่หมอก็แนะนำว่าท่านควรจะเลี่ยงค่ะ ท่านสามารถติดตามความรู้ได้ทาง channel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมลค่ะ ท่านใดยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ฝากไปกดด้วยนะคะ มีความรู้ดีๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ วันนี้คุยกันค่ะ เรื่องของติดโอไมครอน ติดโควิดนะคะ มีอาหารอยู่ทั้งหมด ห้า อย่างที่ควรจะเลี่ยงค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นกับว่าท่านมีอาการอย่างไรบ้างนะคะ โดยอาการแรกค่ะ ถ้าเกิดท่านใดนะคะ มีไอ มีจาม มีน้ำมูกค่ะ อาหารที่ท่านควรจะเลี่ยงก็จะเป็นพวกอาหารหวาน อาหารมันนะคะ หรือว่าอาหารเย็นค่ะ อย่างเช่นไอศกรีมนะคะ น้ำเย็น น้ำหวานนะคะ ชานม น้ำปั่น ผลไม้ปั่นนะคะ ของทอดนะคะ ของผัดนะคะ ที่มีมีเรื่องของมันๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรจะเลี่ยงไปก่อนนะคะ ถ้าท่านใดมีอาการนี้นะคะ มีคลื่นไส้ มีอาเจียน ท้องอืด รู้สึกว่าย่อยยากค่ะ อาหารที่ท่านควรจะเลี่ยงนะคะ ก็คือเนื้อสัตว์ใหญ่นะคะ เนื้อหมู เนื้อวัวนะคะ ของมัน ของทอดเช่นเดิมนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เครื่องในสัตว์หรือว่าอาหารรสจัดนะคะ เค็มจัด เปรี้ยวจัด หวานจัด ของเผ็ดๆอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นก็ควรจะเลี่ยงไปก่อนค่ะ และถ้าเกิดท่านใดนะคะ ติดโอไมครอน ติดโควิดไปแล้วมีอาการท้องเสียนะคะ อาหารที่จะเสี่ยงกับการท้องเสียทำให้ท้องไส้ท่านปั่นป่วนมากขึ้น คืออาหารรสจัดเช่นเดิมนะคะ เค็มจัดเปรี้ยวจัดนะคะ เผ็ดนะคะ รวมทั้งกลุ่มของผลไม้ น้ำผลไม้ โยเกิร์ตค่ะ ควรจะเลี่ยงนะคะ และในเมื่อท่านกำลังติดโควิด ติดโอไมครอนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรจะเลี่ยงกลุ่มอาหารที่อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อซ้ำซ้อนนะคะ ก็คืออาหารที่ปรุงไม่สุกนะคะ ของสุกๆดิบๆ กินส้มตำอย่างเงี้ยนะคะ ก็ควรจะเลี่ยงไปก่อนนะคะ รวมทั้งพวกอาหารที่ปรุงไม่สุกต่างๆนะคะ เช่นอาหารพวกอาหารปิ้ง อาหารย่าง หรือว่าอาหารที่ค้างคืนค่ะ ควรจะเลี่ยงนะคะ ข้อสุดท้ายคืออันนี้แล้วแต่นะคะ ว่าท่านมีโรคประจำตัวหรือไม่ค่ะ เช่นท่านใดเป็นเบาหวานนะคะ ข้อ หนึ่งถึงสี่ ค่ะ ควรจะเลี่ยงตามนั้น และก็ยังจำเป็นจะต้องควบคุมอาหารกลุ่มที่ท่านมีโรคประจำตัวนะคะ เป็นเบาหวานก็คุมเรื่องของหวานให้ดีนะคะ เป็นไตค่ะ อย่างน้อยๆเรื่องของอาหารเค็มและอาหารมันค่ะ ควรจะคุมนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ท่านใดสมมติเป็นเกาต์นะคะ ก็จะต้องคุมอาหารที่มีพิวรีนสูงแบบนี้เป็นต้นนะคะ
สรุปอาหารที่แนะนำเลี่ยงถ้าติดโอไมครอน หนึ่ง ถ้าเกิดมีอาการคัดจมูกไอจามน้ำมูกค่ะ เลี่ยงของมัน เลี่ยงของเย็นค่ะ สอง ถ้ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องอืด รู้สึกว่าอาหารไม่ย่อย แนะนำเลี่ยงอาหารเนื้อสัตว์ใหญ่ ของมัน ของทอด เครื่องในสัตว์ อาหารรสจัด สาม ถ้ามีอาการท้องเสีย ให้เลี่ยงอาหารรสจัดเช่นกันนะคะ เลี่ยงอาหารที่มีรสเผ็ด รสเปรี้ยวจัด นม โยเกิร์ต น้ำผลไม้ อาหารหมักดองค่ะ สี่ เลี่ยงอาหารที่อาจจะทำให้ติดเชื้อซ้ำซ้อนนะคะ เช่นอาหารทะเล อาหารสุกๆดิบๆ อาหารค้างคืน อาหารปิ้งย่าง หรือว่าไม่ได้ผ่านการปรุงสุก และ ห้า ท่านใดที่มีโรคประจำตัวค่ะ แนะนำจะต้องทานอาหารตามโรคประจำตัวนะคะ ท่านใดเป็นโรคไตค่ะ คุมอาหารเค็มกับอาหารมันนะคะ ท่านใดเป็นเบาหวาน คุมอาหารหวานค่ะ
อันนี้ก็เป็นทั้งหมด ห้า อาหารค่ะ ที่ถ้าเกิดท่านใดเป็น ติดโควิด ติดโอไมครอนอยู่ก็ควรจะเลี่ยงนะคะ ท่านสามารถติดตามสาระความรู้ทางการแพทย์ได้ทาง channel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมลค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เวลามีวิดีโออัปโหลดใหม่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนค่ะ ท่านใดต้องการฝากคำถามนะคะ สามารถฝากไว้ใต้วิดีโอตามนี้นะคะ หรือท่านใดเป็นโรคไตค่ะ สามารถฝากคำถามได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ตามในลิงก์ที่เดี๋ยวหมอจะใส่ไว้ใต้วิดีโอนะคะ ฝากคำถามไว้ที่ ไลน์ Official ค่ะ เพื่อหมอจะมาตอบอีกทีในวันอาทิตย์นะคะ ประมาณบ่ายสองทางไลฟ์ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ